คุณผู้ชมครับมาเช็คความพร้อมของขุนพล SCG Muangthong United ของเรานะครับก่อนที่จะลงทำศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกกับทีมสงขลายูไนเต็ดนะครับที่สนาม SCG Stadium ในวันเสาร์ที่ 30 มีนาคมนี้นะครับยอกก้าสลาวิซ่า ยคานวิชนั้นยังมีโปรแกรมฟุตบอลหนักๆรออยู่หลายต่อหลายถ้วยนะฮะโดยเฉพาะในวันที่ 3 เมษายนนี้ต้องออกไปเยือนทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์นะครับเพราะฉะนั้นเกมวันเสาร์ที่ 30 นี้ก็อาจจะมีการ rotation นักเตะเกิดขึ้น และที่สำคัญพิชิตพงษ์เฉยชิวนะครับยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาจากเกมที่เจอกับทีมชลบุรี FC นะฮะก็ยังดูอาการอยู่นะครับว่าจะสามารถลงสนามได้หรือไม่รวมไปถึงพานุพงษ์วงศาด้วยเช่นกันนะครับยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เล็กๆน้อยๆนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่ายอกกาสลาวิซ่ายูคาโนวิชนั้นจะเลือกใช้พานุพงษ์วงศาเลยหรือเปล่าแต่ถึงกระนั้นก็ดีนะฮะผู้เล่นคนอื่นๆก็สามารถทดแทนได้ในตำแหน่งแผงหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นทิตินนท์ศรีชัยหรือว่าจะเป็นอาทิตย์ดาวสว่างนะครับผู้เล่นเหล่านี้สามารถทดแทนทุกๆตำแหน่งได้ครับ รวมไปถึงในตำแหน่งของพี่แป๊ะพิชิตพงษ์เฉยฉิวนะฮะศิวกรจักขุประสาทก็สามารถทดแทนได้ด้วยเช่นกันเขาว่ากันว่าเจ้ากลิ้งนี่แหละครับจะเป็นพิชิตพงษ์ในอนาคตนะฮะ ซึ่งการเจอกับทีมสงขลาซึ่งซีซั่นที่แล้วใช้ชื่อว่าวัวชนนะครับถึงแม้ว่า SCG Muangthong United จะชนะทั้งไปและกลับแต่ก็ไม่ใช่เครื่องการันตีนะฮะว่าวันเสาร์นี้จะเป็นงานที่ง่ายสำหรับกิเลนผยองโดยเฉพาะทุกๆทีมที่มาเยือนทีมจ่าฝูงและแชมป์เก่าทุกทีมมักที่จะจ้องที่จะล้มหรือจ้องที่จะแชร์แต้มกลับบ้านตัวเองให้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนักเตะห้ามประมาทเป็นอันขาดนะฮะ ผมมีบทสัมภาษณ์ของจักรพันธ์พรใสนะครับซึ่งเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาก็เป็นวันครบรอบวันเกิดของเจ้าบอลนะฮะวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้อวยพร Happy Birthday ย้อนหลังแล้วก็บทสัมภาษณ์ความพร้อมก่อนที่จะเจอทีมสงขลายูไนเต็ดครับ Happy Birthday ย้อนหลัง
ครับผมครับขอบคุณครับ
ได้อะไรบ้างจากคนที่เรารัก
ก็มีเซอร์ไพรส์เค้กมีของขวัญอะไรนิดหน่อยครับครับผมครับ แค่นี้ก็
ครับ
แล้วก็มี3แต้มจากชลบุรี ครับผมก็ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับวันเกิดอย่างดีนะครับ3แต้มจากชลบุรีครับผม
ครับวันนั้นพอใจฟอร์มของตัวเองไหม
ก็ถือว่าโอเคครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นหลายเกมมาเหมือนกัน 2-3 เกมครับกลับมาเล่นเป็นตัวจริงในแมตช์เจอชลบุรีแล้วเป็นเกมใหญ่ด้วยก็ ถือว่าโอเคครับพอใจในระดับหนึ่งครับผม
ในเขตหรือนอกเขต
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูภาพช้าก็คือมันก็ก้ำกึ่งครับคือจังหวะ เราผมแตะบอลคือมันอยู่นอกเขตแต่พอจังหวะที่เขาโดนเขามาสกัดโดนเราก็คือมันก็อยู่ในเขตแล้วครับก็ตามนั้นตามที่กรรมการเขาตัดสินครับก็คือเป็นจุดโทษครับผม
ทีนี้เหลือเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันที่ได้พักฮะก็ต้องมาเจอสงขลาสภาพร่างกายของนักเตะในทีมเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ผู้เล่นที่เล่นมาจากชลบุรีก็ล้าๆบางทีก็ผมก็ล้าเหมือนกันครับเพราะว่า เราเจอชลบุรีก็เป็นเกมที่หนักแล้วพักแค่2วันเองครับแล้วก็มันต้องมาเจอวัวชนอีกก็ ตอนนี้ก็ยังล้าๆอยู่เลยก็ พยายามพักผ่อนให้เต็มที่พักผ่อนเยอะๆครับเพื่อจะได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาเร็วอีกอย่างก็คือ โค้ชเขาน่าจะปรับตัวปรับทัพด้วยนักเตะที่สมบูรณ์ครับผมว่านักเตะเราทดแทนกันได้ครับมีหลายๆคนในทีมตอนนี้ทดแทนกันได้เยอะครับผม
สมาธิยังมองอยู่ที่สงขลานะครับยังไม่ได้ไปมองกวางโจว
ยังครับตอนนี้ก็คือครับอย่างเกมที่แล้วก็ลืมไปละก็ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สงขลาพรุ่งนี้ อันดับแรกก็คือสงขลาแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันครับผมก็คือมุ่งกับ3แต้มนี้ก่อนครับผม
เล่นในบ้านยังไงก็ต้องเล่นเกมรุกให้ประทับใจแล้วก็ต้อง3คะแนนด้วยนะ
ใช่ครับอันดับแรกเลยก็คือ3แต้มแน่นอนต้องยังไงก็ต้อง3แต้มครับในบ้านซึ่งเจอกับสงขลาก็โดยชื่อชั้นด้วยอะไรเราก็ดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ประมาทครับเราต้องเต็มที่เล่นในเกมของเราเล่นเกมรุกของเราตามปกติครับผม
ก็หวังว่าจะได้ลงเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังกับประตูด้วยนะ
ครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นครับก็รอประตูแรกอยู่ซีซั่นนี้ครับผมก็เพื่อเป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยครับผม
เชิญชวนกองเชียร์หน่อยมีมอเตอร์โชว์ด้วยรถคงจะติดน่าดู
ก็พรุ่งนี้ครับ ก็มีงานมอเตอร์โชว์มีอะไรด้วยอาจจะรถติดอาจจะเดินทางลำบากหน่อยก็อยากให้มากันเยอะๆยังไงก็ต้องมากันเยอะๆครับมา3แต้มก่อนที่จะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราก่อนที่จะไปจีนด้วยก็อยากให้มากันเยอะๆแล้วก็มากันเนิ่นๆหน่อยก็ดีครับเพราะว่าอาจจะที่จอดรถอะไรเงี้ยอาจจะติดขัดนิดนึงก็ยังไงก็มาช่วยๆกันมาเป็นกำลังใจให้พวกเราคว้า3แต้มครับผม
ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์ของเรานะครับอย่างที่พี่บอลจักรพันธ์บอกเอาไว้นะฮะว่าวันที่ 30 เนี่ยที่เมืองทองธานีนะครับก็จะมีงานมอเตอร์โชว์เกิดขึ้นด้วยการจราจรข้างในอาจจะค่อนข้างติดขัดวางแผนการเดินทางนะครับใครที่ ไม่อยากจะเสียเวลากับการรถติดขากลับนะฮะก็เลือกใช้รถสาธารณะก็จะดีกว่านะครับถ้าเกิดใครอยากจะขับรถส่วนตัวมาก็เผื่อเวลาการเดินทางเพิ่มมากขึ้นหน่อยนะฮะเพราะว่าการมาและการกลับนะอาจจะต้องหงุดหงิดในเรื่องของรถติดด้วยแต่ว่ายังไงแล้วเราก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจนักเตะของเรากันเยอะๆในสนามนะครับก่อนที่นักเตะเองจะบินไปที่ประเทศจีนเพื่อลงทำการแข่งขัน AFC Champions League ในอีกวันถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะชุดแข่งของ SCG Muangthong United ของเราชุดทีมเยือนก็จะมีวางจำหน่ายในร้านขายของที่ระลึกของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชุดแข่งขาวดำถ้าเกิดใครอยากได้พรุ่งนี้ก็ต้องมาจับจองที่สนามกันเยอะๆนะครับและนี่ครับคือความพร้อมของคุณพลกิเลนผยองที่ผมนำมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราทุกคนครับ